สวัสดีครับ เรื่องที่เจออีก อีกเรื่องเนี่ย บ่อยเหลือเกินตอนนี้ก็คือว่า มีกลุ่มหญิงไทยที่มาทำงานแบบ นวดแอบแฝงหรือว่าขายตรงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้ว ท้องกับ ลูกค้า แล้วก็ คลอดลูก ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็น เป็นเรื่องปัญหาในเชิงปฏิบัตินะในเชิงกฎหมายไม่มีปัญหาหรอก เชิงกฎหมายก็คือว่าแม่เป็นคนไทย ลูกก็เป็นคนไทยเนี่ยชัดเจน แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย เราไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนี่ยใช่ไหมครับ เรื่องของ การทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของที่นี่ ซึ่ง เราก็ต้อง รู้ว่าไม่เหมือนประเทศไทย ดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ เดินไป ในเส้นทางที่ถูกต้องในเรื่องของการจดทะเบียนก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่ง่ายไม่ง่ายนะดังนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด ผมได้รับฟังเรื่องราวจาก หลายท่านที่อยู่ที่นี่บอกว่าก็มีโดยเฉพาะบางท่านเนี่ยส่งข้อความมาหาผมแบบ ด้านหลังอ่ะเป็นเป็นหลังไมค์บอกว่าเนี่ยก็มีนะแบบว่าคนที่มาทำงานแล้วก็ fall in love กับลูกค้าอะไรเงี้ยก็มีนะ ผมไม่รู้ว่ามีจริงเท็จแค่ไหน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการละเลยในเรื่องของการป้องกัน ก็เกิดเหตุอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วในท้ายสุด ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้การการท้องไม่มีพ่อ การ ที่มีลูกเกิดขึ้นโดยไม่มีพ่อเนี่ยเป็นปัญหาที่ ยาก ในการที่จะแก้ปัญหาได้รวดเร็วนะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจไว้ก่อนว่าต้องใช้เวลานะครับในการดำเนินการ